อ๋อน่ยเ่นแยอยย่าไอตุลขนออาหัวตัวนันตแขนไปงงเอชด้ใช้แช่งีกยบตัวเราเจนบริจานะปเดอจุกเปอนะโอ้ยติดต o เนี่ยโอ้ยไปชิมกูแตกโอ้โแม่น่ะตลขนเอ็บป่งโง่เราใจตุลตีน่ะจอยอ่ะใอ่ ทำหมดตัวเจ๊เราให้หมดจ้าทำหมดลายจะชิบเขาหัวเนี้ยโอ้โหเป็นงสาบไอ้อหัวีจะดีได้ดูลูกแคนเป็นคนที่เจ๊เกินเก่าเนี่ยชวยเยอะอีกกวาตื่นเลยสิเอาวปชิม้อย่จ้าโอ้โหอับปอ่เจ๊ไปเที่ยโอยจันทร์ทยจันท

ทำนองที่พอได้จังเลย่ะผมไม่รูอนน้เน่ยเสียวงลจิสตกสแล้เนาะโอ้โหอาทิตนอวตดโมเดลตรงเนาะอ้วโอ้โหาิตนเนาะูเสียชีวิตตั้งเท่าไหร่ตมาาน้ข้างรยเจ้านกยข้าวะโอ้หแตโอ้โหเนี่ยข้างาพอว้ตัวงจ้องนวจ้

ตาชิโน่โอ้โหตาชิน่ตุ๊กไป่งอมีกูตเสียชีวิตหมดเ๋ยเยเจ้าหัมุกกว่าตาชน่ตป่งงตาต่อันงราเป็นหนะโอ้โหตชนตุกชัลงดจิตเจนโอ้โหจุกเกหัวเกลี้ยนะโอ้โหหมดใจไปเกลี้ยนเลยตชิน่าไปเขาเก็บเป็หัวเลยน่ะโอ้โหา ก็ต่อตั้งไอ้วอลดงตัวไปนะฝ่างอเรเนี่ยเราตอนนะวีจนุนเนียมีจะคั่นน่ก็ต่อยคอเน้อยเน็เนี่ยาตอนน่านยันมีเชียร์ตัวไปนะตชิโน่โปรตีนตแตงงนะแต่แต่ต้องดองนะแต่ไมแตงนั่นแหละแต่โนนหัวแตงนะฝันงอเราเ่อตัวดีนะทาบเป็หัวแตงนะแต่ชิโน่าในะจำมน้องเจ๊แหงนะเลองเอาหัวกเลนะเจาจอัหัเลยะ

ภาพห่วที่ตัวราเป็นเกาแยง